สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาชมผักสวนครัวค่ะพี่น้อง แปลงนี้นะคะเป็นผักชีค่ะ ผักชีลาวค่ะ ทุกคนก็สิคุ้นเคยกันอยู่เนาะค่ะเนาะ ผักชีลาวนี่ก็เป็นผักสวนครัว ส่วนหลายไทบ้านเฮาก็สิปลูกไว้ประจำสวนหรือว่าประจำบ้านนะคะ เพราะว่ามันสามารถเฮ็ดอาหารได้หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ ใส่อ่อมก็ได้นะคะเนาะ กินสดก็ได้นะคะ ผักชีบ้านเฮาอ่อมใส่นั่นโน่นนี่อย่างเงี้ยนะ มันก็จะแซ่บเนาะ หอมนำนะคะ ผักชีลาวก็สิต้องปลูกคู่กันกับผักชีไทยค่ะ อันนี้ผักชีไทยนะคะ อายุเก็บเกี่ยวก็สิส่ำๆ กันค่ะ ก็ประมาณ 45-50 มื้อนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็ต้นยังแบบเล็กอยู่นะคะ ปลูกไล่ๆ กันนะคะ คุณยายเพิ่นหว่านไว้ไล่ๆ กันค่ะเนาะ เพิ่นกะว่าเอาไปขายพร้อมกันนะคะ เวลาใหญ่ก็ให้ใหญ่พร้อมกัน จะได้มีผักทั้งชีไทยชีลาวเลย ประมาณนี้นะคะ การดูแลนะคะ ก็ปกติก็รดน้ำมื้อละสองเทื่อ เช้าแลงค่ะ หลักๆ ก็เช้าแลง แต่ว่าถ้าดินมันชุ่มก็มื้อละเทื่อก็ได้นะคะ ช่วงนี้ผักก็สิงามแหน่จักหน่อยค่ะ เพราะว่าเริ่มมีหมอกนะคะ เริ่มมีหมอกมานะคะ เริ่มเข้าหน้าหนาว ผักก็จะเริ่มงามนะคะเนาะ ก็ใส่ปุ๋ยปกติค่ะ ปุ๋ยเม็ดก็ได้ ปุ๋ยฝุ่นก็ได้ แล้วแต่เฮาสิหาได้นะคะ เนาะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ที่รับชมนะคะ